สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Asean Insight กับผมดร.สุกิต เอื้อมหาเจริญก็กลับมาพบกับท่านครับ ผมนั่งอยู่ที่โรงแรมวินเซอร์นะครับสุขุมวิท 20 ชั้น 32 เลยนะครับ ให้เวลากับตัวเองในการดูงานนะครับ แล้วก็พบอย่างหนึ่งว่า เฮ้ยผมมีแผนพัฒนาประเทศของอินโดนีเซียครับ ตอนนี้อยู่ในมือผมแล้ว แล้วผมก็กำลังมาวิเคราะห์บางอย่าง ฉะนั้นใน 2 ตอนที่ผมกำลังจะคุยกับท่านนี้ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยคงต้องติดตามกันให้ดีครับ เพราะผมจะเจาะในช่วงสั้น ๆ เอง แต่เจาะลึกในประเด็นที่ว่า เราพบว่าอินโดนีเซีย เขาดึงจุดแข็งของเขาขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ จุดที่เรียกว่า competency หรือศักยภาพที่แข็งที่สุดเป็น core competency ของเขาเลยครับ เราพบใน 6 เมืองของเขาเนี่ยนะครับ สุมาตราเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นศูนย์รวมของการผลิต และก็แปรรูป วัสดุอุปกรณ์ และ ทรัพยากรของเขาทั้งหมดเลย โดยใช้ลักษณะของการ สงวนหรือดูแลพลังงานของเขาด้วยนะครับรัฐจาวาทั้งหมดเขาจะขับเคลื่อนให้เกิดอุตสาหกรรมและการบริการของเขาทั้งหมดครับ รัฐกาลิมันตัน จะเป็นเรื่องของการผลิตทางด้านเหมืองแร่ แล้วก็พลังงานทดแทน สุลาเวสีครับ ก็จะผลิตแล้วก็แปรรูปเกษตรทั้งหมด การผลิตเกษตรทั้งหมดปลานะครับ ประมง น้ำมัน แล้วก็แก๊ส ที่บาหลีครับ จะดูเรื่องการท่องเที่ยวแน่นอน ท่านก็ทราบอยู่แล้วบาหลีเป็นจุดที่น่าสำคัญ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องของอาหารทั้งประเทศเนี่ยจะ support เข้าไปตรงนั้นเลย ส่งออกมาจากนั้นด้วย และสำคัญที่สุดนะครับ ใน รัฐสุดท้ายก็คือปาปัวเคปเลนมาลูกุเนี่ยเขาจะพัฒนาเรื่องอาหารประมง แล้วก็พลังงาน แล้วก็เรื่องของเหมืองแร่ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาวางเป็นรัฐเป็นส่วนส่วนไปเนี่ยมันก็ดีครับตรงกับทางประเทศไทยที่เราแบ่งส่วนเป็นประมาณ 5 ภาคใหญ่สำคัญคือภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้นะครับและบางส่วนจะมีภาคตะวันออกมาผสมนิดหน่อย ก็จริงๆ ผมอยากจะบอกครับว่าวันนี้เราคงต้องกลับมาสะท้อนจุดแข็งหรือว่า core competency โดยเราเอาวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่รอบตัวในท้องถิ่นนั้นๆ เรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรบุคคล แล้วก็เฟ้นไปเลยครับว่าเราจะไปทางนั้นหรือเปล่า โดยผมได้นโยบายอันนึงนะครับ สมัยเมื่อเกือบ 7 ปีที่แล้วผมได้ร่วมประชุม East Asia ของ SME ร่วมกับทางสสวนะครับ ก็มีการคุยกันพบว่าประเทศญี่ปุ่นมา present คำหนึ่งครับ ผมฟังแล้วผมยังติดใจจนวันนี้ว่าจริงๆเนี่ยเป็นการพัฒนาประเทศก็คือการทำ local resource utilization ก็คือการใช้วัสดุ ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นให้สูงที่สุดครับ ซึ่งมันสะท้อนกับแผนของอินโดนีเซียผมว่าเขาตรงนะฮะ เราก็น่าจะใช้เวลานั้นเหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากท่านผู้ชมครับ ก็คือว่าลองมองย้อนกลับไปว่าเราใช้นโยบายอะไรเต็มไปหมดเลยในประเทศไทย แต่เราไม่ได้ทำอย่างเต็มรูปแบบหรือทำเต็มที่ เช่น Amazing Thailand ทุกคนก็ใช้หมดแหละ อันที่ 2 คือผมว่าน่าสนใจที่สุดคือ ครัวไทยสู่ครัวโลก Kitchen to the world วันนี้มันมากกว่านั้นครับ ผมเพิ่งกลับมาจากงานอนุกาที่เยอรมันเนี่ยพบว่ามีหลายประเทศที่เริ่มใช้แนวทางนี้แต่ในชื่อใหม่ครับ บางประเทศที่เป็นของเอเชียเรานะครับ บางประเทศที่เป็นอาเซียนของเรา ยกตัวอย่างครับ เขาเริ่มพูดคำว่า Taste of the world ในขณะที่เราบอกว่าเป็น food kitchen to the world ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ มันเริ่มมีความแตกต่างในเนื้อหาบางส่วนละ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับ ลองกลับมาคิดแล้วกันว่า ถ้าวันนี้ competency ของเราหรือจุดแข็งที่สุดในศักยภาพของเรามีตรงไหน ดันให้เต็มที่ครับ ซึ่งในตอนหน้าผมจะเริ่มเจาะลึกแล้วว่า ถ้าในประเทศไทยมองภาพของเรา เราจะเลือกสักภาคหนึ่งขึ้นมา แล้วเรามาพูดกันว่าเรามี competency อะไร เรามีจุดแข็งอะไรที่น่าสนใจ แล้วสะท้อนมุมให้คล้ายกับที่อินโดนีเซียเขาสะท้อนออกมา ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะได้เห็นประโยชน์บางอย่างจากที่ผมจะนำเสนอนะครับ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้คงเป็นแค่กว้างๆให้ท่านได้รู้ว่าอินโดนีเซียเดินเกมอย่างไรในการพัฒนาประเทศ 2011 ถึง 2025 ฮะเขาวางแผนยาวมากนะครับ แต่เรามีโอกาสเชื่อมโยงกับเขาอย่างไรในสัปดาห์หน้าคงได้ ทราบผลกันครับ ติดตามนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ
ผู้ชมคะสมาหวังเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะคะว่าคุณผู้ชมคงได้รับความรู้ แล้วก็ได้สนุกสนานไปกับรายการของเรานะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรที่ติดชมก็ส่งมาที่ Facebook นะคะ Thailand Corridors ค่ะ ต้องขอกราบพระคุณกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ที่ได้ให้ความกรุณาแก่เรานะคะ แล้วก็มีของดีๆอย่างนี้มาฝากนะคะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะจะเป็นประโยชน์มากกับพี่น้องชาวใต้นะคะ เป็นปฏิทินค่ะ ข้างในก็สวยงามมากทีเดียว เราจะเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างชนคนในชาติของเรานะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม เราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะจะเห็นว่ามีเรื่องราวของอาหาร มีเรื่องราวของการประกอบศาสนกิจและภาพสวยงามต่างๆ ในภาคใต้ละค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะได้จากปฏิทินอันนี้นะคะ แล้วก็ผลิตโดยกระทรวงการต่างประเทศ แต่ก็ขอเรียนคุณผู้ชมนะคะว่ามีเพียง 10 ชุดเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้ต้องรีบๆหน่อยนะคะ ส่ง SMS มาที่ 081-649-5656 081-649-5656 ค่ะ เรายินดีที่จะมอบให้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีนะคะ